อัปเดตสต็อกกลางเดือนกันยายนน้องเฟิร์นจัดรถอัลติสให้คุณเลือกมากกว่า ยี่สิบ คันเลยนะคะ มาพร้อมกับโปรโมชั่นเด็ดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดอกเบี้ยพิเศษค่ะ ขับฟรี เก้าสิบ วัน ส่วนลดสูงสุดมูลค่า ห้าหมื่น บาทเลยนะคะ มาพร้อมกับบริการช่วยเหลือฉุกเฉินคุ้มครอง สอง ปี และยังมีบัตร เอส อาร์ ที Family Card ฟรีค่าแรงให้ตลอดอายุการใช้งาน จะมีรถเป็นคันไหนกันบ้าง เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ Toyota COROLLA ALTIS หนึ่งจุดหก จี จัดมาให้เบาะหนังสีดำล้วน เลขไมล์เริ่มต้นแค่ ห้าหมื่น เท่านั้นนะคะ และผ่อนแค่ เก้าพัน บาทตลอดสัญญา ไม่ต้องดาวน์และไม่ต้องค้ำจัดเลยค่ะ สำหรับโฉมหน้าใหม่น้องเฟิร์นก็มีมาให้นะคะ Toyota COROLLA ALTIS หนึ่งจุดหก จี นะคะ ปี สองพันสิบเก้า นะคะ จัดมาให้เลยนะคะ ผ่อนเริ่มต้นแค่ แปดพัน กว่าบาทตลอดสัญญา ได้เบาะหนังสี two-tone สวยๆมาให้เลยค่ะ หรือจะเป็นสีดำน้องเฟิร์นก็มีให้นะคะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนแค่ เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้นค่ะ เอาล่ะค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ โดนใจพี่ๆหลายๆคนเลยใช่ไหมคะ กับรถอัลติสน้องเฟิร์นจัดมาให้เลือกมากมายเลยนะคะ อย่าลืมนะคะสำหรับโปรโมชั่นเดือนนี้นะคะ Gear Up for nine นะคะ มาพร้อมกับมูลค่าส่วนลดนะคะ ห้าหมื่น บาทกันเลยทีเดียวนะคะ พร้อมดอกเบี้ยพิเศษกันให้เลยนะคะ และยังมีในส่วนของโปรโมชั่นขับฟรียาวๆ เก้าสิบ วันให้อีกด้วยนะคะ บัตร เอส อาร์ ที นะคะ เสรีไทย Family Card ฟรีค่าแรงให้ตลอดอายุการใช้งานนะคะ แล้วก็ก่อนออกรถนะคะน้องเฟิร์นยังมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีนะคะ ขัดเคลือบสีให้ใหม่ทุกคันนะคะ ในส่วนของตัวรถนะคะ และยังมีนะคะในส่วนของช่วยเหลือฉุกเฉินนะคะ คุ้มครอง สอง ปีกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจแล้วนะคะ สามารถโทรสายด่วนนะคะ มาได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ตองห้า หรือว่า เอส สุราษฎร์ตองเก้าเข้ามาได้เลยนะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองไว้ใจเสรีไทยรถสวยค่ะ ขอบพระคุณมากเลยนะคะ บ๊ายบายจ้า